เอาละครับ นะฮะ ก็อยู่กับ Channel ชื่อ เอ้ย ตอนนี้อยู่กับรายการ Win Skyrock Channel นะครับ โอเค ก็ถามว่าไอ้ตัวที่ผมอัดเกม แล้วก็อัดวิดีโอนะครับสองตัวนี้แหละครับ ส่วน Fraps นะครับ เป็นตัวอัดเกม Minecraft Combat หรืออะไรที่มันเป็นเกมครับ ที่มันเป็นเกมแบบหน้าเดสก์ท็อปนี้นะหน้าเดสก์ท็อปแบบอย่างนี้นะครับ มันจะอัดโดยใช้ Fraps แต่ถ้าอัดWindows นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอัด OCam อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อัด Windows ก็ใช้ OCam นะครับ เพราะว่า OCam ตัวที่ดีที่สุดแล้วนะที่ผมใช้มา ก็มี Camtasia มีอะไรครับจำไม่ได้แล้วนะมันเยอะนะ แล้วก็มี Action ใช่ Action นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาบอกนะครับว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัดเกมหรืออัดหน้าจอ โปรแกรมที่ผมตัดต่อไม่มีนะครับ เพราะผมไม่ได้ตัดต่อ <laughs> ตัดต่อผมเป็นเกมเมอร์เล็กๆครับ ผมไม่ใช่เกมเมอร์เลยดิ ผมเป็นคนที่เอาคลิปจากการสร้างบันเทิงมาไว้ใน YouTube เฉยๆนะครับ ก็นะ ส่วน Skype นะครับ ใครอยากได้ Skype ครับ ไม่ใช่รหัสนะครับ อยากได้ ID ผมเดี๋ยวผมเข้า Skype แป๊บนะครับ Skype มันโผล่มาเมื่อไหร่ผมเพิ่งรู้ไม่เคยได้ใช้ Skype เลยนะครับ โอ้ยจะนะครับ เดี๋ยวผมขอคัดแป๊บนึงนะครับใส่รหัสแป๊บโอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังล็อกอินอยู่นะครับดึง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 8 ปีผ่านไปแล้วครับเฮ้ยอย่าวิ่งตามนะเว้ยอย่าวิ่งตาม อย่าวิ่งตามนี่วิ่งเร็วมากครับวิว ยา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 เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จครับ เดี๋ยวขอคัดก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ช่าง Skype มันนะครับ ช่างมันนะครับ Skype เป็น Skype ที่เข้ายากมากนะครับโอเคนะก็มาแค่รีวิวคอมแล้วก็โปรแกรมที่ผมอัดนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาสอนลงเอ้ยไม่ต้องหรอกครับ มันเปลืองเวลานะครับส่วนไอ้ไมโครโฟนที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น headphone เนี่ยไม่ใช่ที่ตั้งเป็น headphone แบบเดี๋ยวเข้า Google ก่อน headphone เอ้ยไม่ต้องหรอกครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก headphone นะครับถ้าคนไหนนะมีโปรแกรม Fraps ขึ้นมาแล้วครับ กวนนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็ขอบอกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับ YouTube วินสกายล็อก Channel เนี่ย มันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ เย้ นะครับ มันก็น่าจะไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็รายการก็พัฒนาขึ้นอยู่นะครับ นี่เอาลงไปแค่1วัน5ครั้งนะครับ คลิปแรกเพิ่งเอาลงไปแค่ เอาลงไปต้อง2วันดูไม่ถึง2คนนะครับ ดูน้อยมากนะครับ ในตอนนี้ก็มีคนดูทั้งหมดคลิปทั้งหมดนะครับ197คนแล้วนะ197วิวสินะ ก็ นะครับ ทั้งหมดที่ผมแคสเกมมาทั้งหมดนะครับ ใช้โปรแกรม Fraps แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะครับใช้ Bandit เออใช่ Bandicam ด้วยนะครับ Bandicam ส่วนเจ้านี่นะครับใช้ Fraps อัดนะครับ ใช้ Fraps แต่ก่อนไม่ใช้ Fraps ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันใช้ Fraps ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ มันจะขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี2อันให้ติ๊ก แล้วก็ไม่มีแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรกับมันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แค่นี้แหละ บาย